สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และต้องขอต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการจันพันดาว
และที่สำคัญในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆ Cheerleading จากมหาวิทยาลัย
Rangsit ครับโอ้
นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะต้องขอขอบคุณสหพันธ์
ครับ
Cheerleading ด้วยนะคะน้องๆทั้งหมดนี้ไปคว้ารางวัลอะไรรู้ไหมคุณป๋อ
ครับ รางวัลอะไรครับคุณสุนันท์
ไปคว้ารางวัลใหญ่ค่ะเป็น
ครับ
ห้ารางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันอะไรเอ่ยคะ
น้องเขาบอกว่า เป็นห้ารางวัลดิ
พี่อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวค่อยถามได้ไหม
ไปคว้าห้ารางวัลชนะเลิศจากการแข่งขัน
อ่า The Second Cheerleading Asia International Open สองพันแปด ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้นี่
ที่ประเทศที่
ไปไง
อ่าที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะน้ำเอิงโตเกียว
ประเทศ อ้าวถามข้างหน้าดีกว่าค่ะแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้เป็นยังไงคะวันนี้ได้มา
อ่าครับ
Cheerleading กับน้องๆจาก Rangsit
ทำประกันไว้แล้วเผอิญคิดว่าตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะคะสุดท้ายก็รอดจนได้
เออ อู้แต่ก็เก่งนะทั้งสามท่านเลยนะแบบว่ามีมี step
พอ พอไหวไหมคะพอไหวไหมเอาเอาเข้าทีมด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ
คุณปูเป้เป็นยังไงครับไงรู้สึกยังไงบ้าง
อย่าดมอีก
<laughs>
น้องเขาสอนเก่งค่ะเพราะว่าเราเพิ่งฝึกกันตะกี้นี่เองเนาะ
ครับอืม
ค่ะ
อืม
ค่ะน้องเขาสอนเก่งด้วย
แต่เราไม่เคยเห็นนะโดยเฉพาะคุณชมพู่ไม่เคยเห็นลุคนี้เลยเป็นไง
เมื่อกี้แทบลุกไม่ขึ้นค่ะ
เห็นขาปัดเล็กน้อย
ใช่
เออ
ก็แปลกดีไม่เคยทำค่ะไม่เคยมาเต้นเชียร์ลีดเดอร์แบบนี้ถ้าเป็นแบบว่า ตั้งแต่
เออเออเออ
อะไรเงี้ย
อันนี้ถนัดใช่ไหม
ดีกว่า
อ่ะ
เออ
แค่เปิดต้นเริ่มต้นก็ขำฮากันสักขนาดนี้
ก็นี่คือสิ่งที่พวกเธอไม่เคยทำด้วยนะครับเดี๋ยวจันทร์พันดาวคืนนี้ครับเราจะมาคุยทุกเรื่องเจาะทุกประเด็นเลยนะครับถึงเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องราวของการทำงานด้วยครับ
ใช่ค่ะ คืนนี้สนุกสนานแน่นอนสักครู่เดียวในจันทร์พันดาวค่ะ
พูดเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่
เอวสูงอะไรดิฉันเห็นคุณปูเป้บ่นอยู่ตัวนั้นเป้ายานมาก ปั๊บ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 
ปิ้ว